ตอนสมัยที่ผมเรียนจบใหม่ๆ ช่วงปี 41 เศรษฐกิจค่อนข้างแย่ครับ สมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครรับ รองานอยู่นาน จนถูกเรียกตัวโดยบริษัทเล็กๆแห่งหนึ่งแถวถนนลาดพร้าว ได้งานเป็นช่างเขียนแบบ ซึ่งก็ไม่ค่อยตรงกับที่เรียนมาเท่าไหร่ แต่ก็ต้องทำดีกว่าตกงานนะครับ บริษัทแห่งนี้เป็นบริษัทครอบครัว เป็นโฮมออฟฟิศ มีพนักงานเพียงไม่กี่คน และที่นี่ที่เรื่องราวสยองได้เกิดขึ้น เจ้าของบริษัทแกเป็นคนชอบเล่นของเก่าครับ อะไรเก่าๆ แกจะหามาสะสมจนเต็มบ้านไปหมด เวลาเดินผ่านทีไรก็อดขนลุกไม่ได้ ผมเรียกเจ้าของบริษัทว่าพี่ปอ เพราะว่าแกเป็นกันเองกับผมมาก แกให้ผมไปสอนพิเศษลูกชายแกที่มีชื่อว่าน้องตั้ม น้องตั้มอายุราว10 ขวบ เป็นเด็กน่ารัก สดใสร่าเริง มีซนบ้างตามประสาเด็กผู้ชาย อยู่มาวันหนึ่ง พี่ปอได้เตียงไม้เก่ามาหลังหนึ่ง แกได้มาจากที่ไหนก็ไม่รู้ แกมาคุยว่านี่เป็นเตียงเก่าแก่ สมัยราชวงศ์อะไรสักอย่างของจีน ตกทอดกันมาเป็นร้อยๆปี เจ้าของเขาร้อนเงินก็เลยขายมาให้ถูกๆ แต่มันก็ไม่มีที่จะวางแล้ว แกก็เลยเอาไปเปลี่ยนกับเตียงน้องตั้มซะเลย ผมก็ฟังฟังไปไม่ได้สนใจอะไรมาก ส่วนตัวก็ไม่ค่อยชอบของเก่าเท่าไหร่ ของมีประวัติอะไรพวกเนี้ย ผมก็ไม่ได้อินกับพี่แกเท่าไหร่นัก เหตุการณ์ดูเหมือนจะปกติ แต่แล้วเย็นวันหนึ่งครับ น้องตั้มมาเรียนพิเศษกับผม น้องบอกว่า ตั้มไม่อยากนอนเตียงโบราณของพ่อเลย ตั้มอยากนอนเตียงเดิมมากกว่า นอนเตียงนี้ทีไรตั้มชอบฝันร้าย ชอบฝันเห็นผู้หญิงจีนแก่ๆมานั่งอยู่ที่ปลายเตียง บางทีก็มานั่งลูบหัวตั้ม ตั้มกลัว ช่วยไปบอกพ่อหน่อย ว่าตั้มไม่อยากนอนแล้ว ผมก็รับปากกับน้องว่าจะไปคุยกับพ่อให้ เช้าวันต่อมา ผมก็ได้ไปคุยกับพี่ปอ เล่าเหตุการณ์ที่ได้ยินมาให้พี่ปอฟัง แกก็โมโห แล้วก็บอกว่าไปฟังอะไรกับเด็กมัน เด็กมันโกหก เพราะว่าไม่ชอบเตียงเก่านะสิ ไอ้ผมก็จนปัญญา ไม่มีอะไรจะมาเถียงแทนน้องตั้มได้ ก็เลยปล่อยไปเลยตามเลย น้องตั้มก็ยังคงต้องนอนเตียงโบราณนั้นต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็ชอบมาบ่นให้ผมฟังบ่อยๆว่า ไม่สบายตัวเลย เวลาตื่นมาเหมือนจะจับไข้ตลอด ฝันเห็นคนแก่คนจีนนั้นตลอดเลย จนบางคืนต้องเอาผ้านวมไปปูที่พื้นนอน ไม่กล้านอนบนเตียงนั้น วันเวลาผ่านไป น้องตั้มเหมือนจะแย่ลงเรื่อยๆ ไม่สบายบ่อย ซูบซีด เหมือนคนที่ไม่ค่อยได้พักผ่อน จนต้องขาดเรียนหลายวันก็มี พี่ปอพาไปหาหมอ หมอก็แค่ฉีดยา ให้ยามากิน แต่อาการก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย 3 วันดี 4 วันไข้ เป็นแบบนี้ตลอด จนผมไม่ได้สอนพิเศษน้องตั้มต่อไปอีก เพราะว่าน้องตั้มเอาแต่ป่วยอยู่ตลอดเวลา จนอยู่มาวันหนึ่ง ช่วงสายๆ ผมนั่งทำงานอยู่ในออฟฟิศที่กั้นเป็นห้องเล็กๆในตัวบ้านนั่นแหละ ผมสังเกตเห็นคนรับใช้วิ่งกันวุ่นไปหมด สีหน้าตกอกตกใจ คนใช้ชาวพม่าอีกคนก็วิ่งไปตามพี่ปอมา แล้วก็พากันวิ่งขึ้นไปชั้นบนของบ้าน ซึ่งเป็นห้องของน้องตั้ม ด้วยความอยากรู้ ผมก็เลยตามขึ้นไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น พอไปถึงห้องน้องตั้ม สิ่งที่เห็นก็คือ น้องตั้มนั่งอยู่บนเตียง ในสภาพที่คอพับลงมา หลังค่อม โยกตัวเอนไปมาตลอด ลักษณะเหมือนร่างทรงที่เคยเห็นในหนังอะไรแบบนั้น พี่ปอเดินเข้าไปถามว่า ตั้ม เป็นอะไร ตั้มเงยหน้าขึ้นมาทำตาขวางใส่ และพูดอะไรก็ไม่รู้ฟังไม่ออก จะว่าเป็นภาษาจีนก็ไม่เชิง ฟังไม่รู้เรื่องเลย คนรับใช้สองคนนั่งกอดกันร้องไห้เพราะความกลัว ส่วนผมยืนแอบมองอยู่นอกประตู สังเกตการไปเรื่อยๆ พี่ปอขึ้นไปนั่งบนเตียง พร้อมกับเขย่าตัวน้องตั้ม ถามว่า เป็นอะไร เป็นอะไร ตั้มก็ไม่ยอมตอบ เอาแต่พูดจาภาษาแปลกๆ ผมคิดในใจว่าน้องตั้มต้องโดนผีเข้าแน่ๆ พี่ปอก็ยังคงเขย่าตัวน้องตั้มไม่หยุด เรียกชื่อตั้มตั้มตั้มจนน้องตั้มตัวอ่อน พับลงไปกับเตียง ผมเห็นพี่ปอเรียกให้คนงานเตรียมรถ แล้วมาช่วยกันอุ้มน้องตั้มไปโรงพยาบาลด่วน หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้น น้องตั้มต้องนอนอยู่โรงพยาบาลเป็นอาทิตย์ รอหมอเช็คอย่างละเอียดในทุกๆด้าน เย็นวันหนึ่ง พี่ปอก็มาคุยกับผม ถามผมว่าน้องตั้มมาคุยอะไรกับผมบ้าง ผมก็เล่าให้พี่ปอฟังหมด และนั่นเป็นครั้งแรกที่พี่ปอเริ่มจะเอนเอียงมาเชื่อในสิ่งที่ผมเล่า แกบอกว่า เอางี้ พรุ่งนี้พี่จะพาหมอดูไปดูฮวงจุ้ยที่บ้าน วันรุ่งขึ้นผมมาทำงาน ก็เห็นพี่ปอมาพร้อมกับหมอดูฮวงจุ้ยคนหนึ่ง หมอคนนี้ยังดูหนุ่มมากๆ น่าจะรุ่นรุ่นเดียวกับพี่ปอ มาถึงแกก็เดินดูรอบๆบ้าน เข้าไปในห้องนั้นที ออกมาจากห้องนี้ที แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร จะมีก็จุดเล็กๆน้อยๆที่ต้องปรับปรุง ไม่ได้ร้ายแรงอะไร ผมก็ตามจดตามที่หมอดูฮวงจุ้ยแกบอก จนมาถึงที่ห้องน้องตั้มหมอดูเปิดเข้าไปและยืนนิ่งตัวแข็งไปพักหนึ่งและรีบปิดประตูเดินลงไปชั้นล่างทันที ผมกับพี่ปอมองหน้ากันงงๆ พอมาถึงห้องรับแขกข้างล่าง หมอดูฮวงจุ้ยรีบถามพี่ปอว่า เตียงในห้องนั้นของใครอยู่ที่บ้านนี้มานานแล้วหรือยัง แล้วก็ซักถามพี่ปอต่ออีก 2-3 คำถาม ก่อนจะสรุปออกมาว่าให้เอาเตียงนั้นไปไว้ที่อื่น หรือให้เอาไปไว้ที่วัด อย่าเอามาไว้ในบ้านมันไม่ดีมันมีของสกปรก จะทำให้อยู่ไม่สุขอับปี พี่ปอกับผมได้ฟังอย่างนั้นก็อึ้งไปสิครับ พอหมอดูกลับไปผมก็ถามพี่ปอว่า พี่จะเอาไปไว้วัดไหม พี่ปอก็พยักหน้า ผมสังเกตดูแววตาแก แกยังคงเสียดายเตียงโบราณหลังนั้นอยู่ วันต่อมา ผมก็เห็นคนงานช่วยกันขนเตียงโบราณนั้นใส่รถ6 ล้อแล้วก็ขับออกจากบริษัทไป ผมรู้สึกโล่งใจยังไงบอกไม่ถูก แต่ดูสีหน้าพี่ปอแกยังอาลัยอาวรณ์กับเตียงนั้นอยู่เลย ไม่กี่วันต่อมา น้องตั้มก็ออกจากโรงพยาบาล หมอสรุปว่าน้องตั้มไม่ได้เป็นอะไรมาก แค่พักผ่อนน้อยเครียดจัดก็เลยเกิดอาการเพ้อ น้องตั้มกลับมาคราวนี้ดูสดใสกว่าเดิมมาก ยิ่งได้ข่าวว่าคุณพ่อเอาเตียงโบราณออกไปแล้ว น้องตั้มยิ่งดีใจมาก ผมทำงานอยู่ที่บริษัทพี่ปอไปอีกสักพัก ก็ได้งานใหม่ที่บริษัทของรุ่นพี่ก็เลยขอลาออกจากบริษัทพี่ปอ วันที่ออกพี่ปอแกก็ให้พรแล้วก็ให้พระผมมาองค์หนึ่ง กล่าวขอบอกขอบใจที่ช่วยสอนพิเศษลูกชายแก ผมก็กราบลาพี่ปอออกมา ตอนกำลังเดินออกจากบริษัท สายตาผมก็เหลือบไปเห็นกาแลและเชิงชายใต้หลังคาบ้าน ที่เป็นไม้ฉลุสวยงาม ผมชี้ไปแล้วก็เอ่ยถามพี่ปอว่า พี่ซื้อมาใหม่เหรอครับ เพิ่งสังเกตเห็นสวยเชียวเป็นไม้เก่าดูคลาสสิกดีนะ พี่ปอเดินตามมาตบไหล่ผมเบาๆแล้วแกก็บอกว่า เปล่าหรอกไม่ได้ซื้อใหม่ ไม้นั่นน่ะ พี่ทำมาจากเตียงเจ้าตั้มนั่นแหละ ส่งไปทำที่อยุธยา รื้อเตียงทิ้งแต่เอาไม้ส่วนที่สวยๆจ้างช่างฉลุลายแหม จะทิ้งทั้งทีก็เสียดายนะ ผมได้ฟังแค่นี้ก็หมดคำจะพูดต่อแล้ว ได้แต่ยกมือไหว้และกราบลาพี่ปอ ปีต่อมาผมได้ดูข่าวทางทีวีโดยบังเอิญ เป็นข่าวของน้องตั้มเสียชีวิตเพราะถูกรถชน ผมจำนามสกุลของน้องตั้มได้ และข่าวก็บอกว่าเป็นลูกชายเจ้าของบริษัทที่ผมเคยทำงานนั่นแหละ ผมขนลุกไปหมดเลยครับ ไม่รู้ว่าอุบัติเหตุนั้นเป็นเหตุบังเอิญ หรือว่าเป็นอาถรรพ์ของเตียงโบราณที่ต้องการจะเอาชีวิตน้องตั้มมานานแล้ว แต่ก็สุดจะคาดเดาได้ แค่คิดก็สยองแล้วครับ